ปรากฏว่าสายแซะเยอะมากๆเลยนะ <laughs> สงสัยจะอิจฉานะครับ ขนาดชนะนี่ยังหาเหตุผลมาล้อเขาได้เลยนะฮะสำหรับบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะนั่นก็คือนครราชสีมามาสด้านั่นเองนะครับล่าสุด2นัดหลังนี่เขาเรียกว่าเป็นแมวก้าวชีวิตนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันพฤหัสบดีกันหน่อยนะฮะผมเอาคู่บุรีรัมย์มาพูดถึงแล้วกันนะครับก็บุกไปเอาชนะขอนแก่นได้3-0นะครับโอ้โหฟอร์มสุดจัดเลยครับนะสำหรับบุรีรัมย์นะฮะ เกมนี้3แนวรุกยิงกันครบครับสุภชัยใจเด็ดลูคัสคริสปิมแล้วก็ปิดท้ายที่กิโยเม่บิสโซลี่นะฮะตอนนี้ผลงาน4นัดล่อไป16ประตูครับคุณผู้ชมครับสำหรับบุรีรัมย์นะครับยิงเฉลี่ย4ลูกต่อเกมนะครับอะไรมันจะเถื่อนขนาดนี้นะครับก็ผลงานสุดๆจริงๆนะฮะคือต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยเตรียมแผนมาดีมากในเกมนี้นะครับมาเจอกับสภาพสนามที่สุดเละนะครับของอบจ.ขอนแก่นนะฮะน้ำขังแล้วก็เล่นยากแต่พวกเขาเองก็เอาตัวรอดไปได้นะครับจริงๆสถิติของพวกเขาในการบุกมาเยือนที่ขอนแก่นเนี่ยปรากฏว่าไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับเพราะว่ามาเจอสภาพสนามปราบเซียนนี่แหละฮะทำให้ก็เล่นยากทุกทีปีนี้ก็ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จนะครับแล้วก็จัดหนักจัดเต็มใส่เจ้าถิ่นนะฮะทบต้นทบดอกกันไปนะครับทำให้ก็ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับหนาวกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนบุรีรัมย์นะฮะก็ขึ้นไปแทนที่ท่าเรือนะครับเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับแม้ว่าจะคะแนนเท่ากันนะครับ12แต้มเต็มนะครับก็ลุงเนวินเองเขาก็ลั่นวาจาขู่ไว้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วด้วยนะครับนะฮะบอกว่าปีนี้เนี่ยบุรีรัมย์จะนำแบบม้วนเดียวจบนะครับจะไม่เสียทรงเหมือนปีก่อนแน่นอนนะครับก็รอดูนะฮะแต่ยอมรับเลยว่าออกสตาร์ทดุมากนะครับในปีนี้สำหรับบุรีรัมย์นะครับก็คือไม่อยากจะไปเร่งในช่วงท้ายเลข1หรือว่าช่วงเลข2แล้วนะครับกะว่าจะปิดจ็อบให้เร็วเลยนะครับสำหรับในปีนี้นะครับส่วนคอมเมนต์เองถ้าไปไล่ดูตามเพจบอลไทยต่างๆที่ผมเข้าไปส่องๆดูหลังจบเกมปรากฏว่าสายแซะเยอะมากๆเลยนะ <laughs> สงสัยจะอิจฉานะครับ ขนาดชนะนี่ยังหาเหตุผลมาล้อเขาได้เลยนะฮะสำหรับบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ยคอมเมนต์บอกในเชิงประมาณว่าเก่งแต่ในไทยอะไรแบบนี้นะครับนะฮะพอไปต่างประเทศไม่ได้เรื่องนะครับอะไรอย่างนี้นะก็ สุดจริงนะครับผมละเชื่อจริงเลยนะแฟนสายแซะเนี่ยนะ แม่เขาชนะสวยสดงดงามขนาดนี้ยังหาเรื่องมาล้อเขาได้นะครับก็ว่ากันไปครับสีสันฟุตบอลไทยแล้วกันนะฮะในการตามแช่งบุรีรัมย์นั่นเองนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับเป็นเรื่องของทีมที่ฟอร์มดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังคงสถานะไร้พ่ายเช่นเดียวกับบุรีรัมย์แล้วก็ท่าเรือด้วยนะฮะ นั่นก็คือนครราชสีมามาสด้านั่นเองนะครับล่าสุด2นัดหลังนี่เขาเรียกว่าเป็นแมวก้าวชีวิตนะครับเกือบจะแพ้แล้วแต่ว่ามายิงตีเสมอนะครับทีมคู่แข่งได้ช่วงนาทีบาปทดเจ็บนั่นเองนะครับรอดตัวไปแบบหวุดหวิดเลยนะครับผมลองไปเช็คข้อมูลนะครับเพราะว่าเห็นแฟนบอลเนี่ยมาเม้นๆกันในเพจต่างๆนะครับบอกว่านอกจากโคราชจะไร้พ่ายตอนนี้4เกมในนัดเปิดซีซั่นแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันมีสถิติสุดอึ้งกว่านั้นนะครับนะฮะทีมของโค้ชโจตอนนี้เนี่ย ไร้พ่ายมาแล้ว 23 เกมติดต่อกันนะครับถ้านับรวมของเดิมปีก่อนนะครับที่ทำไว้ 19 เกมนะครับบวกกับปีนี้อีก 4 เกมนะครับถ้านับย้อนหลังไปเนี่ยแพ้นัดล่าสุดก็คือ 9 ธันวาคมปี 2023 นู่นเลยนะครับนะฮะบุกไปแพ้เชียงใหม่ยูไนเต็ด0-2 สุดจริงๆครับทุกทีมของโค้ชโจนะเวลานี้นะครับแล้วก็นักเตะด้วยนะครับถือว่าฟอร์มสดมากนะครับโดยโค้ชโจให้สัมภาษณ์ผลงานที่ไร้พ่ายแบบนี้บอกว่าต้องยกเครดิตให้ลูกทีมเลยนะโดย 2 เกมล่าสุดประตูที่เราโดนนำแล้วก็มาเสียจุดโทษเนี่ยนะฮะก็โทษกันไม่ได้แต่เราไม่ท้อแล้วก็ตามตีเสมอเขาได้นี่คือจุดแข็งของทีมเราในปัจจุบันที่ทำให้ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครได้ต่อไปแต่การไม่มือเปล่ากลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ทีมด้วยนะฮะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสถิติไร้พ่ายของโคราชเนี่ยจะไปสุดที่ตรงไหนนะครับแต่บอกเลยว่าใครเจอกับโคราชเวลานี้นี่เหนื่อยแน่นอนนะครับคือจะกินพวกเขายากมากนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแมวเก้าชีวิตนั่นแหละฮะโอ้โหก็ตายยากจริงสำหรับโคราชในปีนี้นะครับในการกลับมาสู่ไทยลีกสูงสุดนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ